สวัสดีพี่น้องเฮาเสาร์วันอาทิตย์ที่ 14 จ้า มกราคม 2566 มื้อนี้พาพี่น้องเฮามาเลาะตลาดนัดจ้า ตัวใหญ่ๆ โลจักบาทละพง โอ้ย โต มีทุกรุ่นทุกขนาด
เป็นไงพง
หลายคักเด้ แมงดาก็มี ปลาตองก็มี
ซื้อปลา ซื้อปลา
เออ ผักก็หลายมื้อนี้
เอ้ย ปลาตัวใหญ่เลยนี่
เออ
ถ่ายไปให้เขามาซื้อ
เออ
แม่น มันก็มีเด้อ ถุงละ 20 บาทเท่านั้น ตลาดชุมชน ตลาดนัด
ตลาดนัดบ้านเก่าขามวันอาทิตย์เด้อจ้าเด้อ
แมงดาก็มีเด้อ
เออ
ทุกเช้าวันอาทิตย์ หลากหลายปลา ทั้งคั่วทั้งบ่คั่ว
ตายไปเลย
ปลาเฮ็ดปลาแดกก็มี
ปลาเฮ็ดปลาแดกก็มี ทั้งที่ขนม ข้าวโพดก็มี ส้มผักในงา ของยายพวงบ่นี่ ส้มผักเสี้ยน นี่ งาขาวจักบาทนี่ตัวนี้
20 บาท
อันนี้เด้
อันนั้น 10 บาท
ถุงละ 10 โอ้ นี่ ผักหอมเปรย์ก็มี
ได้ละ 10
เออ นี่นี่
10 บาท 10 บาท
ยายจอยปลูกเองเลยบ่นี่
เออ เออ ปลูกในสวนนี่ล่ะ
โอ้ ปลูกในสวน
เออ ปลูกในสวนนี่ล่ะ สวนนี่ล่ะ
สวนอยู่นี่นี่บ่ สวนตัวนี้ แล้วก็เอามามัดบ่
มามัดบางหันนี่
เออ ขายดีๆ เลาะก่อน เลาะก่อน เลาะถ่ายคลิปก่อน โอ้ เพิ่นซื้อปลาไปคั่ว 200
200
เออ นี่ ส้มผักอีกเจ้าหนึ่งนี่ แซ่บขนาดเด้นี่ ถุงจักบาทละแม่ตัวนี้
10 บาท
10 บาท อันนี้หอมแบงบ่จ้ะ
หอมแดงน้อย
หอมแดงน้อย หอมแดงก็มี เขือเทศ
ซื้อบ่เซามันก็ถืกเองล่ะ พ่อเห็นบ่ จูนลักบ่เซามันก็ถืกจับ
เบิ่งผัก เบิ่งผัก ผักหลายยามนี้ บักหอยก็มี เผือกก็มี เผือกนี่ขายจั่งใดล่ะแม่
20 ค่ะ
โอ้ ถุงละ 20 เด้อพี่น้อง เผือกหอยบ่จ้ะ
บ่ เผือกอันหอม
เผือกหอม โอ้ ตัวนี้ลูกมันเนาะ
แม่น
เผือกหอม แบบเพิ่นปลูกส่งตลาด
แม่น แม่น
จ้ะ พริก บักบวบ มีเบิดเลย โอ้ บักถั่วมัดบักใหญ่มัน
แฮงใหญ่ปานนี้ยัง
บ่
ขายอยู่
ใช่ล่ะ อัน 10 บาทบ่ อันบักถั่วมัดใหญ่แฮงหวา <laughs> เออพี่ นี่แนวสิมาเอามื้อนี้ แกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็ก แม่หม้อยแซ่บขนาดเด้อ
พวกหอยปิ้งไก่แล้ว
ปีกปิ้งไก่ก็มีจ้ะ เอาแกงขี้เหล็ก เอาถุงหนึ่งแม่ ขนมแนวมัก มาตลาดต้องมาซื้อจ้ะ เครป ขนมเจ๊แกนเฮ็ดใหม่ๆ แซ่บๆ เด้อจ้า
ย้อนหยัง อันเราก็บอก
ไข่หงส์กะหรี่ปั๊บ
มันเฮ็ดของตกนะ
ถุงละ 20 ค่ะ สามถุง 50
ดอกบัวก็มี <laughs>
อ้าว นี่ถุงละ 5 บาท
ย่างหมู ย่างไส้ก็มี
ไก่ครับ ไส้ไก่ไม้ละ 10 บาท
โอ้ เป็นตาแซ่บแท้ ไม้ละ 10 บาทแม่พุ่นน่ะ
10 บาท
สุกแล้วบ่อ้าย มีสุกแล้วบ่
กำลังเอาขึ้นมาหั่น
บ่
ย่างม่วนสุกเลย
เออ
โอ้ย เห็นหน้าสาวจังคือก่อน
นี่คือเนื้อปลูกเอง
มีแต่แนวปลูกเอง ผักแว่นก็มี
เอาถ่ายเอาไป
ถ่าย มาอุดหนุนซอยคุณยายหน่อยเด้อ
ไหลลงมองมันลุกเนาะ
พุ่นน่ะ
ที่แรกเลี้ยง
เออ หอม
เลี้ยง
หอมแบง
เลี้ยงกบนั่นแหละ
ตัวนี้หอม หอมหยังนี่ จักบาทละแม่
เลี้ยง
10 บาท
เอากระปูมา
เออ มัดละ 10 จ้ะ สิเอาอันนี้ดอกผักเม็กนี่ ม่วนนี้เจ้าของมีเบิดอยู่ ผักเม็กจักบาทละแม่
10 บาทคือกัน
10 บาทคือกัน ไปกินกับป่น ตัวนี้บ่ได้ปลูกจ้ะ กระปูซาวตั๊กแตนถุงจักบาท
50 บาท
50 บาท เออ คนน่ะ
ไข่ออกเบิดละบ่ ไข่ยังเหรอเนาะ ไข่เดียวออกเบิด
ขายดีขายหน่อยไปเดียวจ้างไปขายเนาะ
เอ้ย ลำเก่า
นี่ค่ะ โนด กำจักบาทแล้วนะ
10 บาท
เออ เอาอันหนึ่งกับ
บ่แม่น ห้อย
10 บาท
ให้คนนี่ไม่ให้คน
5 บาทจ้ะ
ซื้อไปกินกับหยังเหรอเฮ้ย จักบาท
โอ้ย โขนบักใหญ่เนาะ
10 บาท มา โอ้ สามมัด 20 สามมัด 20
สิกินเบิด
ปู 20 บาท
โอ้ย จะเป็นใส่ถุงเว้ย
เอ้า บ่ใส่บ่
เออ บ่ใส่ ใส่ตาเลย ห่านจูด
เออ แม่น คือบ่ขายมัดเดียวนี่กินบ่เบิด
มัดเดียวก็ได้
เอาออก
แกะออกมามันก็เป็นมัดเดียว
ใส่ละเงิน 10 บาท
ผสมกันก็ได้หลายๆ
เอาผสมกันก็ได้ป้า
บ่ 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 ข้อยกินบ่เบิด กินผู้เดียว
ผัก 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 ถุงจักบาทนี่ ตัวนี้ ดอกกะหล่ำ กะหล่ำดอก ถุงละ 20 โอ้ นี่
ถุงละ 20 บาท
ปลูกหลายบ่ อันนี้ก็ 20 บ่
แม่น
นี่
หลายอยู่แต่มันสิเบิดอันนี้ รุ่นใหม่กำลังออก
อ๋อ ม่วนนี่เด้ เดี๋ยวถามราคาก่อนโอ้
กำละ 10 บาท
นี่กำละ 10 บักใหญ่เลยเนาะ
แม่น
ผักไหม
เจ้าของสวนมาเอง
ของสวนมาเอง
มาหอดเฮียนเห็นรถไอ้ย่าอีก อ้าว ไอ้ย่าไป ไอ้ย่ากะกลับ
เอาอันนี้ไปผัดถุงหนึ่ง
20 บาท
20 ขายดีที่สุดเลยปลา